เบาแก๊สลงปิดแก๊สเลยก็ได้ไป
ไม่ต้องพี่ให้มันเอาไว้ก่อนมันจะแข็งอยู่
เดี๋ยวพิธีกรเขาต้องทำให้เหรอ
ให้มันนิ่มให้มันนิ่มหน่อย
แล้วก็เปลี่ยนคน
อะไร ไอ้เบ้นนะ
คือเราจะมีคน ทำซอสโดยที่เราจะมีซอสอันแรกที่เราไม่ต้องทำอะไรมากก็คือซอสบาร์บีคิวของเรา
ใช่
เราจะเปิดขวดซอสบาร์บีคิวในการกินกับไก่ของเราในการ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้อง
นี่ครับเท มันไม่ต้องใช้เยอะมากเพราะว่าซอสนี้อร่อยแล้วก็จิ้มจิ้มแบบเดียวก็คือกินได้ทั้งชิ้น ก็คืออันนี้จะมีซอสที่ผมคิดที่ผมจำได้ผมเคยทำกินอยู่รอบหนึ่งมันจะเป็นซอสอร่อยก็คือจะมีโชยุมี มัสตาร์ดแล้วมีมะนาว
เฮ้ยมาตรงนี้
เอามายองเนส
ใช่ไหม
เออมายองเนส
เอ้ยไม่ใช่มันครีมหรือเปล่า ได้นะ
กินได้ อันนี้คือ ครับเราจะมีครีมสลัดกับอันนี้ ก็คือโชยุที่เอาไปได้จากโลตัสอีกรอบ เพราะว่าโลตัสอยู่ใกล้บ้านเราเดินเดินไม่ถึง109ก็ถึงละ
พอแล้วพี่พอแล้ว
อ่ะโชยุ
เราตัดภาพไปดูโลตัส
อย่าเค็มเลย
แล้วก็คือคนเลย
เอามะนาวสักเลย
ก็ ซีกหนึ่งก่อน เพื่อความแน่ใจ ว่ามันจะไม่เปรี้ยวกันไป
พอแล้วพี่พอแล้ว
อ๋อเข้ามา
แล้วก็ถ้าเหลือก็เดี๋ยวให้พี่โตกินเนาะ
Let's go let's go เออ
เพราะว่าผมตัดมาเผื่อพี่โตเลย
เพราะว่าใคร
โอ้เข้าตา
ในบ้านนี้ในสตูนี้เนี่ยใคร แดงแรงตาแดง ในสตูนี้เนี่ยใครชื่อเปรี้ยวต้องกินเปรี้ยว
เฮ้ย ใช่เลย
นี่
เอาไปทานแล้วแพ้เลยแต่ให้ออนกินเลย
อ่ะ กู
ไม่ให้พี่โตเดี๋ยวให้พี่โตกินอ่ะพี่โตจะได้แบบ
เฮ้ย
เฮ้ยเปรี้ยวไปเปรี้ยวให้เปรี้ยวไปกิน
นะครับพี่
เพิ่มมั้ยไม่ได้มันสั่งก่อน ไม่ได้เลย
เค็มเพิ่ม เดี๋ยวผม
ก็บอกอยู่ว่าเค็มเลยแต่ซอสเนี่ยมันต้องแบบเนี่ยมันแบบซอสเค็มๆหวานๆเลยโชยุ
พอแล้วพอแล้วพี่นะ ต้องเติมพริกนิดนึง
ถ้ามะนาวมันกองมูจิหน้านะ
แล้วแต่คนชอบไหมแล้วแต่คนชอบคนชอบเค็มชอบไม่ชอบเค็มไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเนี่ยไม่ชอบพี่
มันนั่น
อีกซี่หนึ่ง พี่โตแล้วหัวธรรมดาหมดเดี๋ยวผมผ่านเพิ่มให้มีอีกครึ่งซี่มีอีกครึ่งลูก
เฮ้ยให้โตมันเคี้ยวเนี่ยที่มันเหลือๆเนี่ย
เปรี้ยว
พอแล้วพี่อย่าเพิ่งยังใส่เลยผมใส่ผิด
อ่ะตากล้อง
คนอะไรใส่
โอ้ซอสนี้บอกเลยเอาไปราดไก่นี่คืออร่อยแน่ๆไก่ทอดแตก
ใส่เลย อ่ะ
แม่ง
คิดถึงเธอ มายามหลับไหล
ก็อย่าพลาดได้อยู่แต่เดี๋ยวบีบนิดนึง อ่ะ นี่เนี่ยเรียกใส่หน้ากูเนาะ อันนี้คือที่เหลือที่เราจะไม่ทำให้มันเสียของในการที่จะให้โตโต้เลียนะครับกินเคี้ยวเลย
อ่ะ
หมากกูหมากกูเลย
เดี๋ยวคนไม่คนกินอะไร
อะไรโก้มาเลย เฮ้ยราดไก่ได้เลย เปรี้ยว
เฮ้ย อร่อย
ๆบอกแล้ว ไปได้บอกแล้วไปรอด
กินสลัด กินสลัด
ให้การชิมลองจิ้มดู
ไม่เอากินไม่ได้ใช้มะนาว
มาตัวที่จะให้การนะครับถือกล้องเอาไว้นะครับ
ไม่ได้แพ้ มะนาวเหรอพี่จำแพ้มะนาวเหรอเอาแล้ว
แท้
ไม่บอก
ฉะนั้นเดี๋ยวค่อยเอาเป็นซอสจิ้มเอา มาครับโดยที่เราจะแพนกล้องนะครับโดยที่เราจะมีทีมงานของเรามานั่งครับนั่ง
พี่กัน
อ่า
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวเอา
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อันนี้ขึ้นเอาขึ้นเอา ไปเอามา
เอาปากนั่นแหละนั่นแหละโอ้ย
เฮ้ยไม่ได้
อร่อย
เดี๋ยวนึง
นี่ เคี้ยวเลยเคี้ยวเคี้ยว
ไม่ได้ โอ้ย
นี่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวแตกเดี๋ยว
ไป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 
อะไรจัง
ใส่มาเลยนะวันนี้ กินสลัดโชยุก็กลัวแตกกันมั้ง เพราะว่า
มาครับโดยที่จะให้โตโต้นะครับเป็นคนถือถ่ายต่ออ่ะ ครับ ก็สำหรับวันนี้เราขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้กับเมนู2เมนูของเรา1พาสต้าผัดหมู3ชั้น ผัดซอสหมู3ชั้นอันที่2ไก่ย่าง สูตรของผมเอง แล้วก็ขอแนะนำก่อนว่าเรามีซอสอันนี้ที่ผมทำเองมันจะมี น้ำซอสสลัดแล้วก็มีโชยุกับมะนาวใส่น้ำซอสสลัดมาแล้วก็บีบโชยุ2รอบบีบใหญ่ๆ1ช้อนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวมะนาวก็3ซี่ซี่ครึ่งหนึ่งอ่ะแตงโมอ่ะซี่แตงโม นั่นแหละแล้วก็ใส่ลงไปจะได้รสชาติที่อร่อยราดไก่ได้เลย
ก็ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนอกจากทำอาหารวันนี้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราอาจจะมีคลิปอื่นๆมากมายที่ได้มาถ่ายกับปอนวันนี้เนี่ย ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะอัพโหลดในเร็วๆนี้นะคะสามารถติดตามรับชมกันได้ สำหรับวันนี้เนี่ย พวกเราสองคนนะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปไม่รู้ว่าคลิปต่อไปนั้นเราจะทำอะไร
เตรียมตัวลุ้นกันได้เลย
ได้เพราะว่าเราทำอาหารเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
สำหรับวันนี้
ไปถ่ายกัน
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ